หลักสูตรปริญญาตรี 4 ปีวิศวกรรมขนส่งทางรางแห่งแรกของไทย เกิดขึ้นจากความร่วมมือของคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมแห่งชาติ เพื่อผลิตบุคลากรรองรับการเป็นศูนย์กลางประชาคมอาเซียน คาดว่าภายในปี 2558 นะคะ บุคลากรด้านนี้จะเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานมากกว่า 2,000 คน
หลักสูตรของเราเนี่ยจะเน้นไปทางด้านวิศวกรรมขนส่งทางราง เพื่อนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปขับเคลื่อน รถไฟ ให้มีความเร็วประหยัดและปลอดภัยนะครับในรายละเอียดของวิชาที่จะให้เด็กได้เรียนเนี่ยก็จะรวมถึงด้านโยธา ซึ่งรวมเกี่ยวกับระบบรางนะครับ การวางผังเมือง ของเครื่องกลเองก็จะมีเรื่องการเคลื่อนที่ของรถไฟทำยังไงที่จะทำให้ผู้โดยสาร เดินทางด้วยความปลอดภัยและสะดวกสบายนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของการควบคุมการเดินรถนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของไฟฟ้า ซึ่งจะเห็นว่าความ ในการเอาทุกอย่างมารวมเป็นองค์ประกอบเนี่ยมันเป็นจุดเด่นของหลักสูตรนี้ ซึ่งถ้าใครชอบเทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรม ชอบวิทยาศาสตร์ โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่เหมาะมากสำหรับน้องๆครับ
หลักสูตรวิศวกรรมขนส่งทางรางนะคะ เป็นการพัฒนาคนรองรับโครงสร้างการลงทุนระบบขนส่งทางราง เช่นรถไฟ รถไฟฟ้า และรถไฟความเร็วสูง ที่ประเทศไทยมีแผนจะดำเนินการทั้งหมดในปัจจุบันและก็อนาคต รวมถึงเป็นการพัฒนาศักยภาพสู่ความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมสู่ระดับสากลด้วย
ส่งทางรางนะคะ เพราะว่ามันตรงกับสายงานมันตรงกับเพราะว่าทำรถไฟอย่างเงี้ยปกติของก่อนหน้านี้เขาจะทำเป็นของเรียนคณะแมคคาแล้วก็คณะอิเล็กก็คณะซอฟต์แวร์มารวมกันนะคะแต่ว่าถ้าเราเรียนอันนี้มันก็จะรวมสามคณะเข้ามาเรียนด้วยกันทีเดียวเลยมันก็จะได้ตรงกับสายงานแล้วก็ ประเทศไทยมันยังไม่ค่อยพัฒนาด้านรถไฟเท่าไหร่อะค่ะ
ระบบขนส่งในประเทศไทยตอนนี้นะครับก็ เส้นทางที่เราใช้หลักๆในเส้นทางระหว่างจังหวัดก็ยัง จะต้องมีการพัฒนาในเชิงของการติดตั้งระบบความปลอดภัย เพื่อให้การเดินทางมีความรวดเร็ว แล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้น ส่วนระบบรถไฟในเมืองก็เรามีระบบ ป้องกันระบบรถไฟที่มีความปลอดภัยดีอยู่แล้ว แต่ก็คงจะต้อง ปรับปรุงในเรื่องของ ประสิทธิภาพที่ทำให้มัน มีความ เสถียรภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของความเร็วที่ให้มีความเร็วที่มากขึ้น เพื่อให้ รองรับผู้โดยสารที่เติบโตขึ้นในกรุงเทพมหานคร
ในปีการศึกษา 2556 นะคะ จะเป็นปีแรกของการเปิดหลักสูตรนี้ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งปีแรกจะรับนักศึกษาเพียง 40 คนเท่านั้น โดยเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ เชื่อว่าเมื่อจบการศึกษาแล้วบัณฑิตทั้งหมดจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมวิศวกรรมขนส่งทางรางของประเทศไทย